โอเค เรายังอยู่ในเรื่องของ เรื่องที่ว่าเมื่อชีวิตประสบกับปัญหา แล้วเราจะมีทางออกยังไงบ้าง ครั้งที่แล้วผมได้พูดถึงข้อคิด การเสนอข้อคิดในการ เดินไปหาทางออก โดยใช้หลักธรรมอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งได้พูดถึง อนิจจังและทุกขังไปแล้ว คราวนี้ บทสุดท้ายเราจะพูดถึงอนัตตากัน อนัตตาคืออะไร อนัตตาก็คือว่า มันไม่ใช่ ตัวตนของเรา ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร สมมุติว่าเราเกิดความคิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา คิดดีก็ตามแต่ คิดเลวก็ตามแต่ มันคืออนัตตา นั่นหมายความว่าความคิดนั้นมันไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่เป็นเรา โดยทั้งหมดทั้งมวล ก็จริงๆแล้วถ้าตามหลักธรรมหรือพุทธศาสนาก็คือ อนัตตามันก็คือไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ตัวเราแล้วมันคือตัวใคร คนโดยมากคิดว่าถ้าเกิดว่าเราคิดดีเนี่ย ความคิดมันดีมาก มันเลิศเลอมาก สมมุติว่าเราเป็นศิลปินสร้าง เราคิดจะสร้างงานศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่ง มันเป็นความคิดที่วิจิตรพิสดาร แล้วก็เป็นEnglish say ว่า amazing ก็คือมันยอดเยี่ยมมาก จอร์ดอะไรประมาณนี้ เราโดยมากคิดว่าความคิดเป็นของเรา เพราะว่ามันออกมาจากสมองของเรา แต่ถ้าเกิดเราศึกษาพุทธศาสนาให้ ท่องแท้ท่วนถี่อย่างแท้จริงแล้ว เราจะรู้ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่เรา ดังนั้น หนึ่งในนั้นก็คือความคิดหรือสังขารความปรุงแต่งในความคิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราอย่างจริงแท้แน่นอน เมื่อความคิดไม่ใช่เราแล้วเนี่ย นับภาษาอะไรกับสิ่งภายนอกทั้งหลายทั้งปวงวัตถุทั้งหลาย บ้านช่องรถลาโทรศัพท์มือถือ แฟน ผัวเราเมียเรา ลูกหลานเหลนโหลนปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ชื่อเสียงการงาน ตำแหน่ง มิตรภาพความรักความไม่รักความชัง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งภายนอก มันเป็นรูปภายนอกทั้งหลาย ถ้าแม้แต่กายแล้วกายของเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย ผม ขน เนี่ยขน เล็บฟันหนัง เมื่อเราตีแตกรูปทั้งหลายแล้วว่ามันไม่ใช่เรา มันอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ของเราแล้ว แม้แต่สิ่งที่ควรจะเป็นของเราเช่นกายเนี่ยเรายังคิดว่าไม่ใช่ของเราแล้วก็คือเรา เขาเรียกว่าตีแตกในความคิดคือมองทะลุแล้วทะลุปูโป่งแล้ว สิ่งภายนอกเหล่านั้นที่ผมพูดถึงในเมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้ว มันง่ายมากที่จะคิดว่ามันไม่ใช่ของเรา ถ้าสิ่งทั้งหลายมันคือของเรามันเป็นของของเรา อันนี้มันขึ้นมาทำไม มันก็ง่าย ที่เราจะเข้าไปยึด เข้าไปถือว่ามันคือของกูมันปล่อยไม่ได้มันวางไม่ได้จริงๆแม้แต่ตายห่าตายโหงไปแล้วยังคิดว่า บ้านของกูรถของกูที่ดินของกูผัวเมียลูกกูอย่างเงี้ยวิญญาณมันก็ไม่เป็นอิสระจิตวิญญาณมันก็ถูก ยึดติดถูกจองจำไว้เหมือนกับมีบ่วงบาศ คอยรัดคอยลึงไว้ไม่ให้เรา ไปไหนได้มันก็ขาดความเป็นอิสระ แต่ถ้าเมื่อใดที่เรา ศึกษาพุทธศาสนาให้ถ่องแท้แล้วไปถึงคำว่าอนัตตาแล้วมันไม่ใช่ของเรา ถ้ากายนี้เป็นของเรา เวลามันจะแก่เราต้องห้ามมันได้สิว่าอย่าแก่นะมึงอย่าแก่นะ หัวมันจะงอกในเส้นผมมันจะงอกต้องบอกมันได้สิมึงอย่างอกนะมึงคงความสีดำไปไว้กูไม่เอาสีขาว เราต้องสั่งมันได้เวลามันจะเจ็บเนี่ย มันจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็ง ปอดมะเร็งตับมะเร็งผิวหนังมะเร็ง สารพัดมะเร็งเนี่ยเราต้องห้ามมันได้ ไม่เอาเว้ยกูไม่เอามะเร็งกูไม่ชอบมะเร็งเนี่ยเราต้องบอกมันได้ แต่ถ้าเราบอกมันไม่ได้ซึ่งความจริงก็คือเราบอกมันไม่ได้ร่างกายเราสั่งมันไม่ได้เลย นั่นคือมันไม่ใช่ของเรา มันอยู่นอกเหนืออำนาจที่จะ ควบคุม บังคับบัญชามันได้ก็คือมันไม่ใช่ของเราให้เราคิดง่ายๆ แล้วถ้านับไปถึง ธรรมธาตุทั้งหลายธรรมชาติทั้งหลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนอกกายเนี่ยนอกกายเนี่ยนอกจิตนี้นอกความคิดเนี่ย มันไม่ใช่ของเราแล้วนับประสาอะไรเราจะไป รั้งมันไว้ได้ ถ้าผู้หญิงเขาอยากจะไปแล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงจะไปรั้งยังไงอ่ะก็มันไม่ใช่ของเราแล้วมันอยู่นอกเหนือ อำนาจควบคุมบังคับบัญชาก็ปล่อยมันไป มันชอบคนอื่นมันก็ไปหาคนอื่น เพราะมันเป็นของคนอื่นมันเป็นสิ่งอื่นมันไม่ใช่สิ่งของเรา เราคิดง่ายๆแบบนี้ ปัญหาทุกอย่างครับเนี่ยย้อนกลับมาที่ปัญหากันเหมือนกัน อย่างถ้าเกิดทุกวันนี้เรา ประสบกับปัญหาโควิด -19 ธุรกิจพังยับเยินเลย ไปทำธุรกิจ A แม่งก็พังไปทำธุรกิจ B แม่งก็พังธุรกิจ C แม่งก็พัง D E F G ถึงธุรกิจ Z แม่งพังหมดเลยโอเค ง่ายๆอนัตตามันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของกูถึงเวลาแล้ว ที่มันจะไป ไปจากเราหรือไปจากกูเนี่ยซึ่งถ้าคิดให้ท่วนทีกว่านั้นก็คือมันไม่มีแม้กระทั่งคำว่ากู กระทั่งคำว่าฉัน no I ไม่มีฉันไม่มีคำว่าฉันละ ถ้าคิดง่ายๆเราผ่านมาแค่ผ่านไป เราเกิดมาเป็นคนแค่ครั้งหนึ่งเราแค่มาอาศัยร่างเนี่ยอาศัยร่างกายเนี่ย จริงๆมันก็เป็นธาตุดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง เมื่อลมเนี่ย <coughs> ลมหายใจ <coughs> เขาบอกว่า <coughs> โอ้สามไอโอเค ไม่ใช่ใบหวยนะ ถ้าลมเข้าแล้วมันไม่ออกเนี่ยมันก็ตายถ้ามันออกแล้วมันไม่เข้ามันก็ตายคือธาตุลมมันดับไปธาตุกายมันจะอยู่ได้ยังไงมันก็เน่า ขึ้นอืดแค่นั้นเองถ้าคนมันตายแล้วมันก็คงสภาพอยู่ไม่ได้แล้วก็ขึ้นอืด เน่าเปื่อยไปคืนไปสู่ดิน ดินน้ำลมไฟมันมาสุมรวมกลายเป็นกายนี้กลายเป็น ธาตุทั้งสี่ เหมือนอาภรณ์ก็เหมือนเครื่องแต่งกายที่เราอาศัยเขามันนุ่งห่ม แสดงบทบาท เป็นครูก็แสดงบทบาทความเป็นครูอ่ะครูสอนคาราเต้มึงก็สอนไปชั่วหนึ่งชีวิตของมึง พอตายหาตายตายโหงแล้วมึงจะเอาความเป็นครูสอนคาราเต้มาจากไหน เป็นนายก เมื่อลมแม่งเข้าแต่ลมไม่ออกมันก็ตายแล้วความเป็นนายกจะมาจากไหนเขาก็ไปเผาในเมรุแค่นั้นเอง ก็เหมือนกัน เราไปอย่าไปยึดติด ถ้าเราไม่ยึดติดในร่างกายเนี่ยว่าเป็นของเรา มันเป็นแค่อาภรณ์เป็นเครื่องแต่งกายที่เรามาอาศัยชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ยึดติดในกาย แม้แต่ความคิดแม่งผ่านมามันก็วิ่งผ่านไปเหมือนรถเมล์สายสี่อย่างที่บอกมันผ่านมาได้มันก็ผ่านไปได้ แม้แต่เครื่องรถเมล์มันก็พังได้ก็เหมือนกัน ชื่อเสียง ลาภยศสักการะความนับถือความยอมรับจากผู้คนแม้แต่สามีภรรยา มันผ่านมาได้มันก็ผ่านไปได้ถ้าเราเชื่อมั่นในธรรมอนัตตาก็คือมันไม่มีของเราไม่มีสิ่งของเราเลย เราจะไปยึดติดยึดถืออะไร แล้วก็ปล่อยมันผ่านไปทั้งหมด เงินเนี่ยมีมากก็ใช้มากได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคราวที่ ธุรกิจมันย่อยยับ หรือว่ามันขาดสภาพคล่อง คือธุรกิจมันล้มละลายนั่นแหละ ก็ใช้น้อยมีน้อยใช้น้อยค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ชีวิตไป ขอเพียงมีกินวันละ3มื้อเช้ากลางวันเย็น หรืออยากประหยัดหน่อยก็อดมื้อเย็นอยากจะ fit and firm แค่นั้นเอง ก็กินน้อยๆหน่อย ใช้น้อยๆมัธยัสถ์ ค่อยๆทำธุรกิจตะล่อมตะล่อมไปอยู่กับชีวิตที่พอเพียงอยู่กับความสมถะพอเพียง ให้คิดว่าเกิดมา ชาติหนึ่งครั้งหนึ่ง หนึ่งก็คือมาชดใช้กรรม สองก็คือ ตื่นรู้มาเรียนรู้สัจธรรม ฉันเกิดมาทำไม เป้าหมายในชีวิตคืออะไรสิ่งสูงสุดในชีวิตคืออะไรถ้าเราตีแตกโจทย์พวกนี้ เรา ถามคำถามกับตัวเอง แล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองพบ อย่าเพิกเฉยกับสัจธรรมหรือว่าธรรมะ เรียนรู้ ปฏิบัติ คิดดี พูดดีทำดี อนิจจังทุกขังอนัตตามันก็แจ่มแจ้งขึ้นมาเองแล้วก็ มันเป็นธรรมซึ่ง เป็นแก่นแท้ของสรรพสิ่งทั้งหลายมันก็มา เขาเรียกว่าอะไรเวลาที่ชีวิตประสบกับปัญหานั่นแหละ อนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเกิดมันอยู่ในจิตวิญญาณของเราแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเป็นยา ที่รักษาทุกอย่างละลายทุกอย่างได้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมามันก็สลายไปเลย เหมือนกับ คำพูดของปราชญ์นะไม่รู้ใครพูดไว้เขาบอกว่า ใจของคนเราเนี่ยมันมี 3-4 แบบ ก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราประสบกับปัญหาเนี่ย เราจะมีการ คลายใจหรือว่าอย่าเอาใจเนี่ยไปจมอยู่กับปัญหาได้ จะทำได้มากน้อยเท่าไหร่หรือดีเท่าไหร่เนี่ยเขาเปรียบเทียบใจไว้ประมาณว่า4แบบก็คือ1ก็เหมือนกับใจที่เป็นหินแล้วก็ปัญหานั้นเหมือนกับการ สลัก อักษรไว้บนหินเขาว่าอย่างนั้นก็เหมือนกับปัญหาเกิดขึ้นบนหินสลักไว้บนหินแม่งผ่านไปหนึ่งชาติจนเราตายหงตายหาไปแล้ว ปัญหาหรือคำที่เขียนไว้บนหินเนี่ยมันยังคงอยู่อย่างนั้นก็เหมือนกับใจมันไม่คลายไปสักทีมันถูกสลักมันถูกจารึกไว้อย่างนั้น แน่นอนปัญหามันไม่ไปไหน มันติดอยู่ในใจอย่างนั้นถ้าใจเราเป็นหินแล้วก็สลักปัญหาไว้ มันก็อยู่กับเราไปอย่างนั้นจนเราตายไปปัญหาแม่งยังไม่จบไม่สิ้น สองก็คือใจซึ่งเปรียบเทียบใจเหมือนกับเป็นดิน เวลาเกิดปัญหาก็เหมือนกับการเขียนปัญหาขีดไว้ในดิน มันก็อาจจะอยู่สักพักหนึ่งแต่ถ้าเจอลมเจอฝนมา มันก็ละลาย ไอ้ภาพหรืออักษรที่เราเขียนไว้ในดินจางหายไป ก็มีเวลาที่ปัญหาได้อยู่กับเราสักนิดหนึ่ง สามใจที่เปรียบกับ เป็นเหมือนน้ำ ถ้าเราคิดจะเขียนอักษรอะไรสักอย่างลงบนผิวน้ำเขียนด้วยความเร็ว มันก็เห็นเฉพาะตอนที่เราวาดมือวาด กิ่งไม้ผ่านผิวน้ำไปนั่นแหละมันเห็นอยู่แค่นั้นแล้วมันก็สลายสลายสลายไป รวดเร็วทันการ เหมือนกับคนที่ฉลาดมากๆ เวลาเจอปัญหาเจอเรื่องทุกข์ใจเข้ามา เขาก็สามารถทิ้งปัญหานั้นไปได้เลย เหมือนกับการเขียนอักษรลงบนผิวน้ำก็คือปัญหามันเกิดขึ้นบนผิวน้ำมีใจเป็นเหมือนกับผืนน้ำเนี่ยมันก็หายไป ไม่เก็บมาไว้ ไม่เก็บมาคิดไว้ หายไปเลย ใจที่สี่ก็เหมือนกับใจที่เปรียบเหมือนกับอากาศ เหมือนเราคิดจะเขียนอักษรหรือว่าวาดรูปลงบนอากาศ มันวาดได้ไหม มันไม่มีอะไรปรากฏเลย ใจนั้นมันคงเป็นใจซึ่งไม่เกาะไม่กุมเอาปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลย มึงเขียน มันไม่มีอะไรปรากฏเลย อันนั้นเป็นใจซึ่ง perfect มากๆ โอเค ก็ฝากข้อคิดสุดท้ายไว้เมื่อชีวิตประสบกับปัญหาก็อย่าลืมธรรมอนัตตา แล้วก็รวมๆก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ เป็นยาซึ่งดีที่สุด มันไม่มีปัญหาที่แท้จริงในโลกหรอก ถ้าเราไม่ยึดติดในกาย ในใจในความคิดแล้ว ปัญหาเนี่ยมันขี้หมูขี้หมา มันไม่มีจริงเลย โอเค ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็ขอให้ละลายสลายปัญหาไปได้ เหมือนกับหัวใจซึ่งทำมาจากสายลมอากาศนั่นแหละ ไม่มีปัญหาใดๆ ซึ่งมาทำอันตรายได้ มาเกาะกุมใจได้ เขียนปุ๊บหายไปปั๊บ เอาแบบนั้นเลย โอเค ขอบคุณที่รับชม Thank you for watching. See you. Bye.